สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ จะเรียนเรื่อง ทบทวนโจทย์ปัญหาการคูณและการหารจำนวนนับนะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะ เราจะมาทบทวนเรื่องแรกนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการคูณและการหารจำนวนนับนะคะ โจทย์ปัญหาบอกว่า ดารณีซื้อดินสอ 3 แท่ง จ่ายเงิน 24 บาท ดินสอราคาแท่งละเท่าไหร่นะคะ โจทย์เขาถามนะคะ วิธีคิดนะคะนักเรียนก็คือเอานำเอา 24 ไปหารกับ 3 ค่ะทำไมถึงเอา 24 ไปหาร 3 คะเพราะเราจะได้รู้ราคาของดินสอที่เราซื้อมาทั้ง 3 แท่งนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำ 24 ไปหาร 3 คำตอบก็จะได้เท่าไหร่คะ 8 นั่นเองค่ะ แสดงว่า ดินสอแท่งละเท่าไหร่คะ แท่งละ 8 บาทค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 8 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการคูณและการหารจำนวนนับค่ะ โจทย์มีบอกว่าเบนวิ่งรอบสนามกีฬาแห่งหนึ่ง 8 รอบนะคะ แต่ละรอบวิ่งได้ระยะทาง 400 เมตรค่ะ เบนวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ โจทย์ก็ถามว่าเบนอ่ะเขาวิ่งรอบสนามกีฬา 8 รอบนะคะ ได้กี่กิโลเมตรนะคะ ในแต่ละหนึ่งรอบเขาวิ่งได้เท่าไหร่คะ 400 เมตรนั่นเองนะคะ มาดูวิธีคิดค่ะ วิธีคิดนะคะนำ8คูณกับ 400 ค่ะทำไมเราถึงนำ8ไปคูณกับ 400 คะ เพราะว่า 1 รอบเบนเขาวิ่งได้เท่าไหร่คะ 400 เมตร แต่เบนเขาวิ่งรอบสนามกีฬาตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ 8 รอบนะคะ ก็ต้องนำ8ไปคูณกับ 400 นะคะ เท่าไหร่คะ 8คูณ400 ได้ 3,200 นั่นเองค่ะ แสดงว่าเบนวิ่งรอบสนามได้ระยะทางเท่าไหร่คะ 3,200 เมตรนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูการแก้โจทย์ปัญหาการคูณและการหารจำนวนนับต่อไปค่ะ ป้ายแบ่งถั่วเขียว 35 กิโลกรัม ใส่ถุงถุงละ 5 กิโลกรัม ป้ายจะต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบนะคะ ป้ายเขาแบ่งถั่วเขียวนะคะ ที่เขามีอยู่เท่าไหร่คะ 35 กิโลกรัม แบ่งใส่ถุงถุงละ 5 กิโลกรัม ปายจะต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบนะคะ อันนี้การแบ่งก็คือเท่าไหร่คะ การหารนะคะ แสดงว่าวิธีคิดก็คือนำ35 ไปหาร 5 นั่นเองค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 7 นะคะ 35 หาร 5 เท่ากับ 7 แสดงว่าป้ายจะต้องใช้ถุงทั้งหมดเท่าไหร่คะ 7 ใบค่ะ ในการแบ่งถั่วเขียวนะคะ ข้อต่อมาค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาการคูณและการหารจำนวนนับนะคะ ไข่ไก่ราคาฟองละ 4.50 บาท นิดซื้อไข่ไก่ 6 ฟอง จ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ วิธีคิดค่ะ นำ 4.50 คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วย 6 นะคะ คำตอบที่จะได้ก็คือ 27.0 หรือเท่ากับเท่าไหร่คะ 27 บาทนั่นเองค่ะ